สนับสนุนโดยชยันต์เกมมิ่งเติมเกม eFootball Mobile ถูกกว่าเติมเองรวดเร็วทันใจ ผู้ติดตามรวมมากกว่า เจ็ดหมื่น คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดใต้คลิปเด้อ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ DB eFootball นะครับผม วันนี้จะเป็นคู่รอบรองชนะเลิศจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณจอมคฑานะครับจากคลับฮอสเปอร์จะเจอกับคุณอาร์มนะครับอาร์มเบอร์นาบิลจากคลับจาร์บอีสปอร์ตคู่นี้จะเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับในซีซั่นหกสิบสี่ ทีม คู่นี้นะครับเป็นโปรลีกกันทั้งคู่ แล้วก็ฝีไม้ลายมือก็รู้จักกันเป็นอย่างดีเลยครับ เดี๋ยวเรามาเราดูกันว่าใครจะเข้าไปชิงครับผมโอเคครับ เดี๋ยวมาดูแล้วนักเตะฝั่งคุณอาร์มเบอร์นาบิลกันก่อนนะครับ มาในแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม long ball counter นะครับ เริ่มที่ผู้รักษาประตูปีเตอร์ชไมเคิลคู่เซนเตอร์ตูรามยืนคู่กับฟานไดแบ็กซ้ายนะครับคอตากุต้าแบ็กขวาคลายวอลเกอร์กลางรับตัวเดียวจะเป็นแพทริกวีเอราแล้วก็กลางรุกนะครับจะเป็นเอเดนฮาซายืนคู่กับเฮอร์เนสคาวฮาดูมินิเก้กับเชฟเชนโกจะยืนเป็น ซี เอฟ นะครับส่วนหน้าต่ำจะเป็นรุดกุลลิตแหละครับผมยืนเป็น false nine นะแล้วมาดูแล้วมาเตะฝั่งคุณจอมกระทิงนะครับเอ้ยไม่ใช่จอมคฑาครับผมมาในแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม long ball counter เช่นกันนะครับแผนเดียวกันสไตล์เดียวกันเริ่มที่ผู้รักษาประตูครับปีเตอร์เช็คคู่เซนเตอร์อาราโคยืนคู่กับฟานไดแบ็กซ้ายโรเบโตคาร์ลอสแบ็กขวาคายวอลเกอร์กลางรับวีเอรากลางรุกสองตัวนะครับเลโอเนลเมสซี่บิดเคอร์เลอร์ด้านซ้ายจะเป็นฟองลิเบอรี่ ซี เอฟ สองตัวคีเลียนเอ็มบัปเป้กับเกเรตเบลแล้วก็รุดกุลิตนะครับจะยืนเป็น เอส เอส หน้าต่ำ false nine เหมือนกันนะครับผม สวัสดีครับ ดี บี ขอนำท่านผู้ชมมารับชมคู่รอบรองชนะเลิศนะครับคู่นี้ใครชนะจะเข้าไปชิงชนะเลิศ ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นหกสิบสี่ ทีมนะครับผมซีซั่นที่สิบห้าโอเคครับเกมเริ่มเป็นคุณจอมครับได้เคลียร์ก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวามาในชุดของอินเตอร์มิลานนะครับสีน้ำเงินนะแล้วก็ฝั่งคุณอาร์มนะครับจะบุกจากขวาไปซ้ายมาในชุดสีขาวแล้วครับโอเคครับมาดูจังหวะแรกลูกนี้ได้แทงช่องไปก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ในคู่นี้นะครับเจอกันเป็นครั้งแรกแล้วครับในรายการ ดี บี แต่ว่าบอกเลยว่าในรายการอื่นแล้วก็ทั้งคู่เป็นโปรลีกนะเจอกันบ่อยอยู่แล้วล่ะครับเอาแล้วแต่จังหวะนี้คุณจอมหลุดมาจังหวะแรกได้แปรลูกนี้ก็ยังแม่ติดบล็อกไปก่อนครับได้ทักทายไปก่อนของคุณจอมแต่ว่าเสียดายครับไปติดบล็อกซะก่อน แต่ยังได้เป็นลูก corner ครับ เปิดเกมมาคุณจอมก็ได้จังหวะยิงไปก่อนแล้วครับเอาครับลูกนี้เปิดคอร์สเข้าไปแล้วก็ขึ้นโมงแล้วก็ยังติดเซฟแล้วก็ซ้ำยังอยู่แล้วเคลียร์มาก่อนโอ้โห มาต่อเนื่องครับเพลย์ที่สองของคุณจอมยังยังขึ้นหนึ่งไม่ได้ครับ ครับเป็นเพลย์ของคุณจอมอีกครั้งครับจอมคฑาหรือจอมกระทิงเอาแล้วลูกนี้จ่ายไปก็ยังติดจะได้สวนแล้วครับฝั่งคุณอาร์มสวนกันไปสวนกันมาตักมาที่เชฟเชียนโก้เปลี่ยนออกไปครับล่องน้ำสีน้ำขาวแล้วลูกนี้วิ่งทำทางไปลูกนี้เปลี่ยนออกมาที่ลุดกุลลิตถึงหรือไม่ก็ยังไม่ถึงครับคุณจอมยังมาอ่านได้ดีโอ้โหเปิดเกมครับแลกกันเลยครับไม่ดูเชิงกันหน่อยหรอ <laughs> ผมยังไม่ทันอธิบายอะไรเลยนะ แลกกันเลยครับคู่นี้แล้วเอลเป้ลูกนี้ใช้ความเร็วจี้หนีออกมาครับสลัดเบียดบังแย่งชิงแทงช่องมาก็ยังติดฟานไดแล้วก็เปลี่ยนออกมาเลยครับเคลียร์ออกมา จังหวะสองเป็นคุณจอมเก็บได้แล้วแต่ลูกนี้ยังไงครับยังลุ้นไม่ได้ครับยังดันมา เมสซี่ถึงลุดกุลิตเปลี่ยนออกมาที่เกเรตเบลได้ double touch แล้วก็ปั่นโค้งโค้ง นับหนึ่งครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ของคุณจอมคฑา โอ้โห อะไรครับเนี่ยยิงนำเร็วเลยครับดูนะครับลูกนี้ลุดกุลิตแกเรตเบล double touch แล้วก็ปั่นโค้งเลยนะครับได้ซ้ายดอกนี้ของแกเรตเบล เอาละครับเกมเปิดอย่างเป็นทางการครับเมื่อมีสกอร์เกิดขึ้นเป็นคุณจอมคฑาครับขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์มาแล้วครับหนึ่งตุงตุงแรกของเกมเป็นฝั่งคุณจอมครับได้ทักทายไป สามสี่ จังหวะแล้วก็ได้ประตูแรกเป็นที่เรียบร้อย แล้วคุณอาร์มลูกนี้จ่ายเสียอีกแล้วคุณจอมตัดได้มาที่ลุดกุลิตเปลี่ยนออกไปที่เอ็มบัปเป้เอาแล้วครับซ้ายมีเติมขวามีแต่งลูกนี้ก็โดนจิ้มไปก่อนแต่เคลียร์ออกมาก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ไปเข้าทางมาที่แกเรตเบลเอาแล้วได้ช่องได้ช่องกับลุดกุลิตตอกส้นมาเลียวเนเมซี่มาถึงฟอร์เรรี่แล้ว double touch แล้วก็ปั่นโค้งๆนิ่มๆ โอ้โหอะไรครับเนี่ย เฮ้ย สองศูนย์ไปเฉย ดูนะครับลูกนี้จ่ายเสียอีกแล้วเหรอครับแล้วก็แทงช่องให้ลุดกุลิตไขว้เหมือนมีตาหลังเลยนะ ปาดเข้าใน double touch แล้วก็แปไปที่เสาแรกแหละครับ เอาละครับคุณจอมหนีห่างออกไปอีกครั้งครับที่สองประตูต่อศูนย์ เหลือจะเชื่อสิบเก้านาทีครับโดนไปสองแล้ว เอาละครับคุณอาร์มจะอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้ครับตอนนี้ เป็นฝั่งคุณจอมครับได้เปรียบไปแล้วครับในช่วงต้นเกมเพราะว่านำห่างแล้วครับตอนนี้ มาอีกแล้วครับยังไม่จบมาที่ลุดกุลิตลูกนี้ fake shot fake shot แล้วก็ได้ขวาได้ขวานิ่มๆลูกนี้ยังอยู่ติดเซฟแล้วก็เลยแปแล้วก็ยีดบล็อกออกหลังไป ยังอยู่โอ้ย จอมกระทาหรือจอมกระทิงวะเนี่ย โอ้โห อะไรครับเนี่ยบุกไม่พัก ใจเย็นเย็นดี กะจะยิงอย่างเดียวเลยครับฝั่งคุณอามยังไม่มีจังหวะจบจบสกอร์เลยนะเอาแล้วลูกนี้ได้สายได้สายปั่นโค้งโค้งติดเซฟยังยังขึ้นสามไม่ได้ยังแค่สองอยู่เอาแล้วฝั่งคุณอาร์มลูกนี้จะได้สวนแล้วครับมาที่เชฟเชนโก้พลิกบอลเอาแล้วครับจับแล้วดึงครึ่งแล้วพลิกลูกนี้ม้วนออกมาสวยได้ขวาได้ขวากับลุยกุลิตเอาแล้วครับว่างมีข้างในเติมเอา ม้วนออกไปเองเฉยครับลูกนี้ฝั่งคุณอาร์มแม่ พลาดแล้วครับ เอาแล้วคายวอลเกอร์งัดมาลูกนี้ถึงครับ ยังแม่นแล้วก็จังหวะสองคุกคิกไปมาจะเข้าทางเป็นฝั่งคุณจอมครับบอลหน้าสิบห้าสิบไปเข้าทางฝั่งคุณจอมคฑาลูกนี้มงชงไปไปถึงวิเอล่าแล้วครับคุณอาร์มจะได้สวนมาที่เอเดนอาซางัดมาลูกนี้ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่แต่จังหวะสองยังเก็บได้ ยังวนจดจดจ้องจ้องอยู่มงชงไปเอาแล้วครับถึงลุดกุลิตจะนับหนึ่งได้หรือไม่เอาแล้วครับต้องถ้าประตูแรกมาเนี่ยบอกเลยว่าเรียกโมเมนตัมเกมกลับมาได้แน่นอนแหละครับ แต่ตอนนี้ประตูแรกต้องมาก่อนนะ บอกเลย แต่ตอนนี้ก็เป็นฝั่งคุณจอมแล้วครับได้เพนี้ไหลแทงช่องมาก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ละครับ แหมคุณจอมเปิดเกมมาก็เหมือนว่าตั้งใจจะเอาประตูนำก่อนเลยนะแต่ก็ทำสำเร็จแล้วครับตอนนี้ก็เหมือนดูจะผ่อนเกมไปแล้วเนาะ โอเคครับลูกนี้ก็มาที่เชฟเชนโก้ฝั่งคุณอาร์ม แล้วขวาเติมครับมาที่เฮอร์เนสเอาแล้วลูกกุลิตหลุดแทงช่องมาแล้วก็ไหลมาแล้วก็หาซาลูกนี้แม่ ยิงไม่ถนัดเท่าไหร่ครับแล้วก็กลายเป็นว่าฉลับบล็อกไปเข้าซองปีเตอร์เช็คไป ครับออกซ้ายมาที่เมสซี่ลิเบอรี่มงทรงไปครับได้ลุดกุลิตเอ็มบัปเป้วนรอเพื่อนเติมดึงจังหวะนิดนึงเอาละครับจับแล้วดึงครึ่งแล้วพลิกซ้ายมีเติมขวามีแต่งวนซ้ายวนขวาจะเล่นยังไงดึงไปมาแล้วก็โดนแย่งไปแล้วจ้ามาแล้วครับฝั่งคุณอาร์มมาที่ลูมินิเก้ one two one two three four five ลูกนี้ไม่ถึงลูมินิเก้แล้วก็คุณจอมเคี้ยวมาก่อนยังยังไม่ได้จบกับเพลงนี้ของคุณอาร์มแต่คุณจอมก็ไม่สนใจไปกันต่อจะได้สวนแต่คุณอาร์มก็เอาบอลกลับคืนมาอีกแล้ว มาที่เวล่าแล้วครับผ่านสี่สิบสองนาทีนะครับก่อนจะหมดครึ่งแรกตอนนี้คุณอาร์มก็ยังไม่มีจังหวะจะยิงเลยนะ เป็นฝั่งคุณจอมนะครับที่ทำได้ดีกว่าในช่วงครึ่งแรกเอาละครับลูกนี้จ่ายมาก็ติดเอาละครับตัดเกมได้ฝั่งคุณอาร์มถ้าประตูแรกมาเร็วเนี่ยบอกเลยว่า
There will be one minute added time.
อาจจะเรียกโมเมนตัม เกมกลับมาได้นะครับในช่วงท้ายครึ่งแรกตอนนี้ก็ทดเวลาหนึ่งนาทีครับก่อนจะหมดในช่วงครึ่งแรกเอาละครับ half time ลูกนี้มาที่ฟองลิเบอรี่ไหลซ้ายมาก็ยังติดวอลเกอร์แล้วก็หมดเวลาไปเลยครับในช่วงครึ่งแรกเป็นคุณจอมคฑาแล้วครับที่ออกนำอยู่สองประตูต่อศูนย์แหมครึ่งแรกเนี่ยเป็นคุณจอมครับที่บุกยับเลยนะยิงไปแปดได้มาสองส่วนคุณอาครับมีโอกาสยิงไปแค่จังหวะเดียว
Hello attendees, this is a lost children's announcement.
แล้วก็ ยังเปลี่ยนให้เป็น ประตูไม่ได้แล้วครับ เอาละครับครึ่งหลังจะเป็นงานแก้ของ คุณอาร์มนะครับอาร์มเบอร์นาบิวจากคลับจับอี
Would the father of a boy in the green backpack kindly contact a nearby member of staff?
สปอร์ตนะครับ ฝั่งคุณจอมก็ไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับนี่หน้าจอเป็นของคุณจอมนะครับ ในรอบชิงเอ้ยในรอบรองรอบชิงเนี่ยผมจะให้อัดคลิปทั้งคู่นะแล้วก็ทั้งคู่ก็จะส่งคลิปมาแล้วก็ของใครผมยังย้ำคำเดิมนะครับผมจะดูทั้งสองคนแล้วก็ ของใครแบบอะไรเขาเรียกภาพชัดกว่าสวยกว่าแล้วก็ไม่มีจังหวะกระตุกไม่มีอะไรแจ้งเตือนผมก็จะเอาคนนั้นมานำเสนอนะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็คุณอาร์มก็น่าจะปรับเพี้ยนแล้ว ป<laughs> รับเพี้ยน <laughs> โอ้ย ดีบีภาคผิดไปเรื่อยครับปรับแผนครับขอไปครับปรับเพี้ยน หาตัวเองจัด ครับ
Substitutions taking place.
เอาแล้วครับครึ่งหลังกลับมาชมกันต่อครับสลับฝั่งกันไปที่เรียบร้อยเป็นฝั่งคุณอาร์ครับได้เคลียร์บ้างลูกนี้เล่นเร็วมาที่เฮอร์เนสไหลแทงช่องมาเอาละครับได้กลางเชฟเยนโก้ รุดกุลิตเปลี่ยนมาเล่นหน้าเดียวแล้วนะครับเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือเปล่าเมื่อกี้จะดูไม่ผิดนะ แล้วลูกนี้มาที่รุดกุลิตครับแกเรตเบลเอาแล้วซ้ายมีเติมขวามีแต่ง double touch ลูกนี้จะหลอดม่วงแต่ก็เป็นฟันได้ครับยังมาจิ้มไว้ก่อนยังมาขวางทางปืนไว้ก่อนครับลูกนี้ ทางด้านคุณอาร์มเนี่ยเป็นแชมป์ในรายการ ดี บี อยู่ประมาณสองสมัยนะครับแล้วก็รองแชมป์อีก หนึ่งถึงสอง ครั้งเนาะ แล้วก็ฝั่งคุณจอมนะครับตอนนี้ก็เป็นยี่สิบสามสมัยไปแล้วแหละครับจนถึงตอนนี้บอกเลยว่ายากที่ใครจะแซงแล้วนะเพราะว่าทิ้งอันดับสองอย่างไฮเปอร์ไปเป็น สิบสมัยนะครับตอนนี้เพราะว่าไฮเปอร์ได้ไปสิบสี่ครั้งนะครับ เดี๋ยวรายการ ดี บี เดี๋ยวผมจะทำกราฟิกจัดเป็น top rank ให้ดูนะครับว่าใครได้เท่าไหร่กันบ้างว่าเก็บแต้มไปเท่าไหร่เนาะผมจะนับแค่รอบรองกับรอบชิงนะเพราะว่าไม่ได้นับมาตั้งแต่แรกกลายเป็นว่ามันผิดพลาดนิดหน่อยแหละครับ เดี๋ยวจะนับแค่รองแชมป์กับ เอ่อได้แชมป์เนาะแล้วเอามาให้ดูกัน โอเคมาชมเกมกันต่อครับตรงนี้เป็นฝั่งคุณอาครับตัดเกมได้มาที่เฮอร์เนสเอาละครับใช้ความเร็วจี้มาจี้มาจะเล่นยังไง double touch ลูกนี้แม่ยังไม่ผ่านอาราโคยังยังกินอาราโคไม่ได้แล้วก็ยังขึ้นหนึ่งไม่ได้แล้วครับฝั่งคุณอาร์ม เป็นฝั่งคุณจอมได้บอลอีกแล้วลูกนี้หลุดมาที่ร่องน้ำสีน้ำเงินเมสซี่ได้ช่องได้ช่องกับเกเรเบลหลุดเดียวมาแล้วก็ปาดเข้ามาฟองลิเบอรี่ สามศูนย์ สามแล้วก็สามศูนย์แล้วจ้า โอ้โหจังหวะตัดเกมแล้วก็ quick counter นะครับลูกนี้เกเรตเบลครับวิ่งนำทางไป แหมต้องชมตั้งแต่เมสซี่เลยนะครับดึงจังหวะเกมแล้วก็รอเกเรตเบลวิ่งนะแล้วก็แทงช่องแล้วก็เกเรตเบลปาดให้กับฟองเลเบอรี่แหละครับได้ tap in เข้าไปนิ่มๆเอาละครับหกสิบนาทีผ่านเป็นคุณจองครับได้ประตูเพิ่มเติมหนี
The attendance for this match was eighty-one thousand and seven.
ห่างออกไปอีกครั้งครับที่สามประตูต่อ ศูนย์ จนถึงตอนนี้เป็นงานหนักถึงหนักมากแล้วครับฝั่งคุณอาร์ม ประตูแรกเนี่ยต้องมาก่อนนะเพื่อเรียกโมเมนตัมเกมกลับมาเอาแล้วแต่คุณจอมไม่สนใจครับมาอีกแล้วได้ปั่นโค้งๆแม่ก็ยังไม่ผ่านมือปีเตอร์ชไมเคิลครับ จะได้ปั่นบ้างครับเมสซี่แต่ก็ยังกินปีเตอร์ชไมเคิลไม่ได้ ได้ปั่นไป สองสาม ครั้งแล้วนะอย่างเมสซี่บิดเคอร์เลอร์เนี่ยของคุณจอม แล้วตรงนี้พูดถึงให้ได้เปรียบครับคุณจอมตัดเกมมาได้แล้วมาที่เกเรตเบลเอาแล้วครับจับแล้วดึงครึ่งแล้วพลิกไหลมาจ่ายเข้าในมาที่วีเอล่าได้ช่องได้ช่องกับเมสซี่ลูกนี้จับแล้ววนวนแล้วก็โดนแซะไปนิดนึงแต่ยังได้ยังได้ดึงออกซ้ายดึงเข้าขวาเอาแล้ววนซ้ายวนขวาวนไปมาโอ้โหคุมอนาล็อกได้อย่างดีมากแล้วครับฝั่งคุณจอม เหลือจะเชื่อเอาแล้วครับลูกนี้ได้ double touch แล้วก็ชิปมาชิปมาถึงเกเรตเบลหรือไม่แม่ไม่ทันก็บอลหลุดออกหลังไป ยังยังนับสี่ไม่ได้ครับฝั่งคุณจอม แม่ตอนนี้ก็ สามศูนย์ แต่ก็ถือว่าเล่นเต็มที่เลยครับฝั่งคุณจอมไม่มีผ่อนเกมไม่มีอ่อนให้ดูเลยนะเขาเรียกว่ามืออาชีพครับส่วนฝั่งคุณอาร์มครับต่อให้นำต่อให้โดนนำถึงสามลูกก็ยังสู้เต็มที่แหละครับ ถือว่าสปิริตยอดเยี่ยมมากครับทั้งคู่ ทั้งคู่เป็นโปรลีกนะครับบอกเลยว่าฝีมือเนี่ยไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนแล้วก็หลายๆคนก็รู้จักฝีไม้ลายมือกันเป็นอย่างดีบอกเลยครับ เอาละครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปรับเปลี่ยนนักเตะแล้วครับในช่วงท้ายเกมแบบนี้บอกเลยว่าสำคัญมากๆนะครับในเรื่อง stamina แล้วก็ skill ต่างๆเนาะ ฝั่งคุณจอมก็เปลี่ยนมายกชุดแล้วครับยกแผง ห้าคนรวดครับมาโดโดน่าเลเอาเอโต้ ฮาเลนแล้วก็เป็นบัตโจ้นะครับเปลี่ยนมาห้าคนรวดทีเดียวครับแล้วก็ฝั่งคุณอาร์มเปลี่ยนใครมาบ้างก็ดูได้ตามจอภาพมุมซ้ายบนเลยนะครับเพราะว่าหน้าจอเป็นของคุณจอมกระทานะครับผม
Substitution on the field, number twenty-one,
โอเคครับมาชมเวลาที่เหลือกันต่อครับอีกยี่สิบสองนาทีก่อนจะทดเวลาพิเศษ
Gullit. Number twenty-five, Ribery.
ก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บครับ
Number six,
แล้วตรงนี้มาที่ฮาแลนด์ครับเก็บบอลได้
Bale.
แล้วเบียดบังแย่งชิงลูกนี้ไหลมามาโลน่าถึงไควอลเกอร์ครับชิปออกมาที่ฮาแลนด์มงชงไปเอาแล้วครับถึงแม่นกับบาโจลูกนี้จับแล้วดึงครึ่งละพลิกได้ช่องได้ช่องลูกนี้ถึงหรือไม่ไม่ถึงไอโต้ครับฝั่งใดยังมาอ่านได้ดีเอาแล้วจะได้สวนจะสวนจะสวนไม่ได้ครับฝั่งคุณอาร์ม
Number seven, Mbappe. Number nine, Messi. Coming on the field, number twenty, Baggio. Number eleven, Rafael Leao. Number eighteen,
พยายามจะงัดบอลเร็วไปด้านหน้านะแต่ว่าก็ยังทำ
Erling Haaland.
ได้ไม่ดีเท่าไหร่แล้วเป็นฝั่งคุณจอมที่ยังอ่านได้ดีเอาแล้วครับตัดเกมมาได้แล้วเอโต้เบิ้ลมาบาโจแล้วก็ถึงฮาแลนด์ฮาแลนด์ได้
Number twenty-two, Maradona. Number fifteen, Eto'o.
double touch แล้วก็ปั่นโค้งโค้งนิ่ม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 ดอกนี้ของเฮอร์ลิงบลาฮาแลนด์
Substitution.
สี่เฉยนับสี่แล้วครับฝั่งคุณจอมโอ้โห แหมทำอะไรก็ดีไปหมดแล้วครับวันนี้ดูนะครับเหมือนจะไม่ถึงแล้วนะแต่ยังดึงเอาเท้าขวาดึงเข้ามาเข้าซ้าย แล้วก็ได้แปรครับไปที่เสาสอง เอาละครับตอนนี้ก็ สี่ศูนย์ แล้วครับคุณจอม เล่นยังไงก็ดีครับวันนี้มั่นใจแล้วล่ะครับ ส่วนฝั่งคุณน้ำก็สู้เต็มที่ครับบอกเลยบอกเลยว่าไม่มีใครอ่อนให้กันเนาะไม่มีใครโยนเกมแน่นอนครับ ในระดับนี้เนาะรอบรองชนะเลิศ มาที่แกเรตเบลครับลูกนี้จับแล้วดึงครึ่งแล้วพลิกไหลมาที่คอตาคูต้าถึงหรือไม่ครับงัดออกมาจะโมงชงมาที่อันเดรสอิเนต้าควายไปเอาละครับถึงคอตาคูต้ารอจังหวะเติมมาที่ฮิเนต้าอันเดรสเบิ้ลออกไปเอาแล้วจะได้คอร์สได้คอร์สหรือไม่ลูกนี้เบิ้ลกลับมาก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับอาราโคงัดออกมาก่อนเอาแล้วครับงัดแล้วกลายเป็นดีเอาแล้วจะได้สวนแล้วครับฝั่งคุณจอมลูกนี้จ่ายมาก็แม่ยังเป็นตูรามนะครับยังมาอ่านเกมได้ดีฝั่งคุณอาร์มลูกนี้ตัดเกมได้จะมีประตูปลอบใจหรือเปล่าครับจะนับหนึ่งได้หรือไม่ไหลมาที่อันเดรสอิเนต้าวนซ้ายวนขวาจับแล้วดึงแล้วพลิกลูกนี้งัดมาก็หลุดออกหลังไปครับยังได้เป็นลูกเตะมุมครับ แหมแปดสิบสองนาทีผ่านครับตอนนี้ เป็นคุณจอครับนำอยู่สี่ประตูต่อศูนย์ ก็เล่นง่ายแล้วล่ะครับจนถึงตอนนี้แล้วพรุ่งนี้มงชงเอาไปก่อนครับแต่จังหวะสองยังไปเข้าทางฝั่งคุณอาครับไม่ได้สวนในลูกเตะมุมของคุณจอมเอาแล้วไหลมาได้ double touch แล้วก็ปั่นโค้งๆติดบล็อกแล้วก็เฮ้ย เป็น own goal ของฝั่งคุณจอมแล้วครับลูกนี้ double touch ดูนะครับภาพช้า ไหลมา double touch แล้วก็ยิงไปติดส้นเท้าแล้วครับของไคลวอลเกอร์กลายเป็นว่า own goal เข้าไปเลยครับอย่างสุดสวยลูกนี้ของไคลวอลเกอร์ครับผม แต่ว่าเครดิตประตูเนี่ยขึ้นเป็นมาโคฟานบาเทนนะครับ แล้วฝั่งคุณจอมเดินหน้าเกมต่อบาโจตรงนี้ไหลมาที่มาโลน่า ไหวไปครับลูกนี้ one two กันสั้นๆ มาโลน่าวนซ้ายวนขวาแล้วลูกนี้ฟันไดจิ้มไปได้ตอนนี้ก็แปดสิบเจ็ดนาทีครับก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บคุณจอมจะตีตั๋วเข้าไปชิงแชมป์สมัยที่ยี่สิบสี่และป้องกันแชมป์ในซีซั่นนี้ได้หรือไม่ครับเอาแล้วมาชมเกมกันครับมาแล้วฝั่งคุณอาร์มครับจะมีประตูปลอบใจหรือไม่จะมีประตูที่สองหรือเปล่าไหลมาฟิโก้เอาแล้วครับซ้ายมีเติมขวามีแต่งมาโคฟาเบเต้น double touch ยิงติดบล็อกยังอยู่ยังขึ้นสองไม่ได้แล้วก็ทดเวลาครับสาม minute time สามนาทีสามนาทีต่อจากนี้ไปมาแล้วฝั่งคุณอาร์มได้บุกมาที่เนต้าเอาแล้วครับ เกเรตเบลเบิร์นออกมาก็ยังติดฟันได้แล้วก็ฝั่งคุณจอมจะได้สวนจะนับห้าได้หรือไม่ครับมาแล้วได้สวนเลเอาเลเอาจะจดจ้องไหลมาที่ซามูเอลเอโตเอแล้วก็เอโตลูกนี้เป็นคายวอลเกอร์ยังจิ้มไปก่อนแล้วก็หมดเวลาไปเลยครับในช่วง เก้าสิบ นาทีเป็นคุณจอมคฑาครับที่ชนะไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งตีตั๋วเข้าไปรอชิงแล้วครับรอผู้ชนะระหว่างคุณเขตครับจากขับพอสเปอร์จะเจอกับคุณกสิดิตนะครับจากขับ เอส เอส เอ็กซ์ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าใครจะเข้ามาจริงกับคุณจอมนะครับรอรับชมได้ใน อี พี หน้าโอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง DB eFootball เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับส่วนใครสนใจสมัครลงแข่งขันก็มาสมัครกันได้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมโอเคครับ ดี บี ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ